ในก๋านอ่านภาษาล้านนาแบบปริวรรตแบบตี้สองนี่นะครับ บ่ว่าจะไปอ่านในค่าวสี่บท หรือค่าวหงส์หินนะ หรือค่าวอื่นๆ นะครับ เหมือนกั๋นหมดนะครับ จะต้องอ่านหลักก๋านเดียวกั๋นหมดนะครับ ครับ ต๋อนนี้ก็มาเถิงบทตี้ 2 ต๋อนตี้ 5 แล้วนะครับ ลองฟังนะครับ เหมือนตกหาดเหว ปูดอยลิ่งจิ๊ง เหมือนจักขาดคว่ำอินทรี อุ้มสุนัขน้อย ฮ่ำไห้โศกี เข้าสู่กิรี คนเดียวไต่เต้า ไปฮอดเถิงสวน อุยานสองเฒ่า ขอจอดนอนเซายังพัก นางไขอาก๋าน หื้อแจ้งตี้สัตย์ บอกปู่ย่าสวนฟัง ขอเป๋นบุตรเลี้ยง เมื่อต้องตุ๊กขัง จักอยู่ระวัง ใจ๊สอยไฟเฝ้า ปอขอฝากก๋ายกับยายปู่เจ้า หื้อป๊นตุ๊กข์สว่างสะเบย ขอเก็บเคียไว้เต๊อะป้าเจ้าเหย ข้ายังบ่เกยฮู้หนแห่งเต้า ฝ่ายนายสวนปู่ย่าสองเฒ่า ก็ฮับฮองเอาบ่เพี้ยน ว่าอยู่กับลุงเอาเป๋นลูกเลี้ยง กับหมาสัตว์น้อยสุโน ผลไม้เฮามีอักโข จ้วยกั๋นทำโท จอบเสียมถากหญ้า วิมาลาเจ้าไว้แว่นหน้า ได้จอดยั้งอยู่กับยาย บริยายบ่เนาจักเสี้ยง เต้านี้วางเป๋นค่าวก่อนแล